สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดทุกคนทุกคนเนาะยินดีต้อนรับ
น่ะเอาอีกแล้ว
เข้าสู่สอบแบบสบายเดียวเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเออ
เบิดมือค่ะ กำลังเห็ดอยู่เห็ดกินวน
อ่านี่เฮ้ย
แล้วก็สิไปย่อข่าวทีมงานหมอลำเรื่องอีกเนาะ ต้มเป็ดพี่น้องเมนูมาเบิ่งไกลๆตับเขาก็ออกมาเนี่ย
มามามาอ่ะหยิบเอาลูกนี่
บ่ได้ยิบเด้อป้าถูต้นนี่มาใหญ่แถวนี้เอาเบิดเลย
เออ
มาใหญ่
พ่อเอาไปหัวลาดหวาน
อันนั้นให้หมอลำแม่นบ่ตับ
อืมมีแต่
เออหมอลำมันวันนี่ติ
มีแต่วันนี้แหละค่ะ
หมอลำวัน
ต้มเป็ดพี่น้อง ขาเป็ดตามตัว
เอาตักตักลูก ก่อนเจ้าป้าเถียงที่สอง
ที่
เอาติ๊บเขาไปก่อนเด้อ
เออ
แจ้วได้ก่อยแล้ว
ขออนุญาตเอาที่เขา
คือเอาถ้วยใส่กะกะละมังไงเด้อ
จอกใหญ่บ่มีบ่ เป็ดกับมันมัน
อันนี้ได้สปพี
เลิศจ้า
ยัง
เอาไว้รถเอาไว้
หนัง
ไว้ก้อยเขาเอง
เอาไปทอด
ทอดนี่มันอ่อนเลย
ไว้ก้อยทำยำ
แซ่บ
ทอดกันบ่แห้งไปทอดได้ได้ได้ทอดก็เสียซื่อมันเหนียวตุ้ยตุ้ย
มันเหนียวเนาะ
ก็ยังพูด
อุ้ยคือบ่มาหาเก็บเงินบ่เช้าเขาเก็บได้เท่าไรพัน
แนวกินก็มีหลายอยู่เลยพี่น้อง
อ๋อ
พุ่น
เขาหวานเงินเจ้านั่นคือบ่มา
อ้อ
มีลาบป่าเนาะขัวซีน
ผู้เดียวใช่
ตับบักหุ่ง
ใช่นี่มาคู่
เช้าที่มาส่งนะ
คอเนาะ
บ่มี เขาไปซะ
เขาปะ มามาต้นมาขอแก้ว
ตกไปแล้วก็ไว้
มาใกล้ๆยื่นมาใกล้ๆได้ไหมมันคือบ่ก่อยใส่หมอใช่
ยังบ่ได้ ปรีไปเก็บถ้วย
หัว
ก่อยใช้น้ำหลายๆเอา
เอามาลงมานี่
ลองดูเลยเช้าเอาใบที่ง่ายๆแน่ลงแก๊กมา
อันไว้อัน
ก๋วยเตี๋ยว
บ่วงแก้ว
ใช้น้ำหลายๆเอาเขาเจ้า
บ่บ่
ใช้หอมใส่
เออก็เอาไปเอาหวยให้เขาบ่จ้ะ
ถ้วยที่ตั้งดับนะ
อืม
เอาบ่เลย
มาอีกน้ำตก
เป็ดแต่ก็ยังสีต้มอีกอยู่
ถ้วยเจ้านะแม่
อันนี้มันใบ
แม่นบ่
เอ้ย
น้อย
เออ
มันมีอย่างแน่เขากินนะ
นี่นี่เนี่ยเป็ดนี่แหละ
เป็ดมีป่ามีไก่โอ้แม่น
ตับหุ้งนี่เด้เฮ้ย
เอามาหมดบุญป้าใจเขาตักเองสวยเขามาผูเนาะ
ตักจนเต็มหม้อเลยบ่เนี่ยค่ะ
ตักรถตักรถเขาก็ไล่พ้น
ไปรถเดี๋ยวเสียหมอใหญ่ไปน้อย
นี่หยัง
ย่อไปรถย่อไปรถได้ถ้วยเป้าเขาก็ไปเลย
สรุปว่าเสียว
เอานี่แล้วน้ำหมอนี่แล้วไป
เขาตักเอง หมอใหญ่แล้วไปแล้วเขาตักเอง
กับจ่องมาใส่
หมดแล้วก็เอาเอาหน่อย
เป็นมึงมึงเนี่ยขนมห่วงซองทำมือยังไม่ได้วี
ก็ใส่ได้ล้าง
แก้วนี่แหละ
อย่าว่าแตวีนำยังพันได้อาบอยู่นี่
ว่าหนาใหญ่นะน้ำยังบ่ได้อาบลูกน้องยังว่าบ่ได้ล้างหน้า
สูตรเก้า เออก็เลยยืนห้างมูนี่จะจะลอย
เออลูกน้องบ่หัวหน้าบ่ได้อาบ
บูดน้ำใจเมื่อ ถ่าย นี่พี่น้องภาคเข้าหมอลำปะ
คนกระไร ต้มเป็ดลาบป่าลาบซอยป่าเนาะพี่น้อง หุ่น รถคันบักใหญ่หนึ่ง
แก้วกับแบง
บ้านว่าจะอาบ
ย่อมาให้ตักเอง
จะได้จะให้
โบเบิร์ตกา นั่ง ตั้งไหนเขาอยู่ตีนเราตีนเขาจะตีน พุ่นอยู่เตียงเตียงอยู่พุ่นข้างหลังน่ะ
แม่มึงไปถ่าย
เดี๋ยวเราเอาไปแล้วผ้าหนึ่ง
ตักแล้วยื่นไปทั้งเตียงพุ่น
จองเขาก็เอามาเดียวเนาะ
เมื่อนางอยู่นี่
ค่อยเสิร์ฟค่อยเสิร์ฟ
เสิร์ฟเสิร์ฟใช่จ้ะ เอาเมื่อเตียงแม่เด้อ กลางคืนกูกัดมันนอกกลางเว้นมากูกัด
กลางคืนเป็นหมอลำกลางอ่ายามมื้อเช้าเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ
เปลี่ยนกันเนาะ
เออเสิร์ฟกันเองแล้วยามมื้อเช้าเนาะแม่ครัวบ่ได้เสิร์ฟแล้ว
อ่า
มันจังให้
เอาที่เผาในกระจกปั่นกัน
พ่อพญาคือนางสูงแท้เหรอ
กินข้าวร่วมญาติผู้อีแม่พี่น้องช่องเอ้อน้องเขาสิจากกันแล้ว ให้อีแม่เฒ่าเราบ่ให้ได้ อำลาพาจากแล้วพี่น้อง เจ้าจะมาหาเฮาสิให้อีแม่ จะมาหาหนบใส่เฮา
อยู่ดีมีแห้งมึงแม่เฒ่าเด้อล่ะเด้อ เก่งแก่
เออวันที่สิบสองนี่เด้
เจ้า
เขาบอกว่ามาหาสิให้สิให้ยังมาหา <laughs> เมื่อแล้วเนาะ ฮะ ลาวกับเมื่อไทยกับสิเมื่อมื้อนี้มีแต่ผู้เมื่อพี่น้อง
เมื่อเลยเนาะพี่น้องแล้วแหละ
น้องสาวคุณแม่ก็สิกลับแล้ว
แม่น มื้อนี้กินข้าวรวมญาติ
ลงมาที่วัด
แล้วงาน
โอ้ยน้ำมงก็บ่อึดเนาะ
มีเสียงก็ยังเลือเติมอยู่ ค่ะเดี๋ยวสิไป
วันลงมาที
<laughs> เอามาเงินนะคันสิให้กะ
เกี่ยวใจเงิน แล้วแล้วนะ
พี่น้องเอ้ยพอแล้วงานแล้วกา อาทิเส้นไว้เดี๋ยวก็ยังหลายอย่างบ่ทันจ่ายเขาวปุ้นก็ยังบ่ทันได้จ่ายแต่ว่ารอเขาเจ้ามาเก็บของมื้อนี้แล้วก็จ่าย
แม่น
เนาะญาติพี่น้องฝั่งไทย
เงินเดือนเฮาว่าซั่น
แล้วเชียกใจ
งดงด
เดือนนี้งดจ่ายเด้อสิบอกให้ค่าใช้จ่ายหลายมัน
ตามหัวหน้าไปพี่น้อง
ญาติพี่น้องก็สิเมื่อพี่น้องบ่จักส่งค่ารถบ่จักอีหยัง
จักมื้อนี้ก็สิวุ่นวายแหน่
ตามลูกน้องนะงดจ่ายเงินเดือนแล้วเดือนนี้นะเออ
เพราะเป็นเดือนหน้า
งด
กินข้าวกับพากันกินอยู่ลุ่มพี่น้องมันง่ายง่ายดีเนาะเพิ่นบ่ขึ้นเฮือน
ไทยแล้วสิกลับเมื่อใดนี่นะ มื้อนี้เขาอยากเจ้าบ่กลับมื้อนี้มื้ออื่น
พี่น้องฟังไทยกับเมื่อมื้อนี้
ตรงขาเรือเนี่ย
เพราะว่าหนังสือน่ะ เจ้าต้องไปเซ็นเมืองก่อนมันจังสิข้ามได้ คันบ่มีลายเซ็นจะไปเขาก็บ่ให้เจ้ากลับอีก เจ้าก็สิได้ตีกลับมาคล้ายๆคือมือเจ้ามาแหละ
นอน
เจ้าบ่ได้เฮ็ดหนังสือเจ้ามาเจ้าข้ามบ่ได้เจ้าตีกลับไปเฮ็ดอีก
นอนอยู่หันแล้ว
อันนี้คือกันแล้ว
อืมนอนอยู่หันแล้ว
เออ
นอนอยู่ด่านแล้ว
โอ้ยนอนก็นอนโลดเด้อบ่ได้ให้ค่ารถเด้อ
อ๋อหายใจขาเรือกับพ่อ
ตายโลดบาทนี่ ผู้จะคลอดลูกก็มี
อันมาน่ะเบิดจักพันซะ
ฮะ
อันมาน่ะพากันเบิดจักพัน
นี่จะไปจกผู้เดียวแนวพันกว่าบาท
พันกว่าบาท เอาไปห้าร้อยซะเนาะ
อ่า
เออมันก็บ่แพง อันนี้พี่น้องทั้งพ่อพี่น้อง อ่าเพิ่นมาจากฝั่งไทยอ่าอำนาจเจริญพุ่นล่ะ
แม่น
มาจากคนนะ
ขี่รถจักรเมื่อใดอีแม่
มาจากคนอีกเจ็ดคนบ่
เจ็ดคน
เจ็ด หนึ่งพันสอง
ถ้าอย่างเมื่อไว้บ่ต้องเซ็นโนห้ามันละปาก
อ่า
มือหนึ่งไปรวด พิเศษ
หมื่นหนึ่ง
เขาจะมาเมียน
เจะอยู่ต่อรถเฮ็ดได้ค่อยเนี่ย
เออบ่ยาก
ยังบ่ได้เมื่อ
อ่า
ยังอยู่ครับ
บ่ฮู้ว่าอ่าค่ารถค่าเรือ
ค่าเฮือนน่ะบ่แพงแต่ปัญหาสิติดอยู่ค่าด่านคันว่าวันละสามร้อยน่ะเนาะ
อย่างเขาเจ้าไปอ่าอันนั้นน่ะ มันไกลมาจากมือเขาให้มาน่ะสามมื้อ
สามมือ
มันครบสามมื้อนี่บ่
สี่มือนี่ มันเลย
เขาสิปรับคนละพันนี่น่ะ
คนละสามร้อย
โอ้ยก็ไล่เบิ่งเอง
ใช่แล้วคันได้สามร้อยมันดีแล้ว
สามเจ็ดเก้าเอ็ด
สาม
สามเจ็ดเศร้าเอ็ดหมื่นหนึ่งพอดี
หนึ่งพัน เอามาสั่งว่ะสามสิบเอ็ดเอ็ดเป็นหมื่นหนึ่ง
แน่ อ่าเดินเดินเรือได้นี่เดินเดินเรือ
สองพันเอ็ด
เจ้าเห็นข่อยห้องก็เทือสองนี่นี่
แล้วขู่อีกนะแสดงว่าเธอเนี่ยเราสิบอกว่าเธอน่ะอย่ามาเด้อ
ว้า
บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่ให้ไปสี่พัน เออเรือค่ารถค่าเรือกะ
สี่พัน
แบ่งกันซื้อเหล้าขาว
เฮ้ยสี่พันนะบ่แม่นให้ผู้เดียวได้น่ะนะ
เจ๊
เออจุ๊บเจ้าเบิ่งเด้อเออเดี๋ยวเล่าไปผู้เดียวว่าเล่าให้ข่อยเพราะว่า
เออ เมื่อนะว่าให้เมียเข้าใจได้เพราะว่าก็เห็นเอาเอาเงินให้เจ้าสี่พัน
สี่พันค่ารถค่าเรือค่าโดนปรับพอมาเกินมือหนึ่งเขาปรับอ่าพุละสามร้อยพุ่นน่ะมือละสามร้อย
อ่า
แม่น
ค่ารถค่าเรือ
เออ
ค่าเหล้าค่าเบียร์นะพี่
โอ้ย
ค่าค่าเหล้าค่าเบียร์ก็ไม่ได้เนี่ยบ่ หรือจะเอาน้ำมันใหญ่
คอยบอกให้เจ้ามาตีเอา
รักษาสุขภาพแน่โอ้ยอายุหลายแล้วอย่ากินหลายดูแลมาไขหลัง กินน้ำเปล่าก็พอแล้ว
แล้วขาดโควิดแล้ววะ
แล้วจะไปเอา
สรุปแล้วเจ้าบ่ได้เมื่อแล้วเขาจะเมื่อช่วงค่ำ
เดี๋ยวจะไปน้ำยายรวยต่อ
ช่วงค่ำอยู่แล้วเพราะว่า
ที่เหลือไปหาเองไปหาเจ้าซ้ำนี่
ว่า
เออ
อืม
เบิ่งในยายเนี่ยน้องสาวแม่นี่ครับ
เดี๋ยวสิ
<coughs> สิกลับต้องได้ส่งค่ารถไปส่งพร้อม
ลุงให้เท่าไหร่
อ่า
ให้สี่พันคอยให้หมื่นหนึ่ง
สิพายายกลับแล้วพี่น้องจ๋า
โดยอีแม่เฒ่าสิเมื่อปลาแล้ว
ไปส่งยายก่อน
โดย ไป
ไปกับหูจ้างมาขึ้น
อยู่บ้านดงบัก
หัวหน้า
วะ
แง้วพุ่น
หัวหน้าก็เมื่อไปเวียกเลยเนาะ
ก็ก็ดีใจพี่น้องที่
แฟนออกมา
ญาติพี่น้องแบบมาเบิดจุผู้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นญาติทั้ง
โอ้โห ว่ะ
คนเงินน้องได้ก็ได้
พ่อ อยู่ฝั่งไทยเนาะญาติพี่น้องทั้งแม่
เข้มแข็ง
หลายๆคนก็เหลือแค่นี้แหละพี่น้องญาติพี่น้องเหมือนกัน
ยังเอ๊ะ
เนาะ ก็ขอขอบคุณเบิดสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่
เจ้ายังมาให้อีกเอามา บ่มีแล้วบาดนี้นะมีแต่ถ้วยกับซ้ำนี่แหละ
ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้บ่ว่าเป็นญาติพี่น้อง หรือว่าเจ้าภาพหมอลำเพื่อกสิกลับมื้อนี้เนาะพี่นิกเนาะ
เป็น โดยทาง เอฟ ซี เนาะ
แล้วก็ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ บ่น้อยหลายก็ตามพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุคนพี่น้อง และหลักๆก็ขอบคุณเจ้าภาพหมอลำพี่นิกพี่บอมเนาะ
แม่นค่ะ
ที่อ่า ออกค่าหมอลำให้ครั้งนี้ ไปส่งยายก่อนพี่น้องจ๋า
ราคาบักหลายๆหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปป้าเมื่อ เอื้อยน้องก็สิอยู่เฮ็ดเวียกต่อเนาะ เมื่อกับป้าป้า
เอาแม่น้องเพชรยังเมื่อไร
แม่นเขาสิเมื่อแล้วเพราะเขามีเวียกไปต่อ ถ้วยบวงซองซ้ำก็ยังอยู่แถวนี้แล้ว ล้างแล้วส่วนหนึ่ง ส่วนแล้วบ่แล้วก็เนาะพี่น้อง คันเมื่อยก็คือสิได้พักก่อนจั่งสิได้มาเก็บเนาะ คาดว่าเอื้อยอ้ายน้องก็ ญาติพี่น้องเราก็คือสิได้นอนซะก่อน มันเหงาแหละไผกับแต่ละคนน่ะ แล้วจั่งสิได้มาเก็บอีกเทื่อหนึ่ง
โคลีนแล้วนะโคลีนจ้ะ
ฉันป่าคนนี้มาเนี่ยขาวคักไหน
เฮาก็สิเอาเกลือลงใส่อ่างแล้วเฮาก็สิแช่ถ่าอยู่เรือนสมมุติว่าอยู่ในสวนน้ำ
เออเอา
อากาศมันร้อนแรงเนาะ
แข็งกับปันจะกินน้ำเฮากะ
เมื่อแล้ว โอ้ย
เด้หนองก่อนเลย
เตรียม
ใช่
ยันไปหาใส่สโลมอยู่
ทางไง
เดี๋ยวนั่นพาใส่สโลมบ่
มันใช่เตี้ยเอ้ยมึงน่ะกระโดดกระเดี่ยอะไร
เต้นโพดโพดเนาะพี่น้อง
อุ้ยน้ำหนักลงหดสองโลผมจักเต้นคืนนี่ปุ้ยเหื่อออกบ่สั่น
อุ้ยจนดากแบน
มันบ่มีเฮ้ยมันเบิดน้ำแข็งนั้น
มันเป็นยังไงเวิร์ดมา
โรงงานเขาจะบ่ได้อันนั้น
โรงงานน่ะ
ลำเรื่องก็จะยามได้ดอกเที่ยงเที่ยงพุ่นแหละขนาดเขาเจ้าเก็บตั้งแต่เช้าพุ่นได้นี่นะ ใส่บลึมบลึมลืมกับ ยังซ้ำนี่เนาะ เก็บซ้ำบุญเก็บ
ที่สองปี
สักเกอร์
สาวน้อยร้อยสุดค่ะเมื่อคืนนี้นะค่ะ
ตื่นสมากระจมแบบไม่ได้ใส่สุดคุยกันสักสีดาเอาเลย
เตรียมโลดค่ะ ปะรุ่นปะลี
เปลี่ยนชุดแต่เปลี่ยนอยู่เมื่อคืน
สาวน้อยร้อยสุดเลย
เปลี่ยนทำอะไรก็เปลี่ยน
รู้กว่า
หางเครื่องเขาก็จนอายเพิ่นใส่สุดนะ
เพื่อแล้วก็ว่างกูนี่ว่าใช่ มันชุ่มถึงไก่เด้อนะ
ฟังแล้วก็มาเล่าพื้นหมอลำเรื่องกันพี่น้องเนาะสบุญเป็นยังไงเบิ่งทันอยู่หรือว่านอน
นั่งอยู่นี่ก็บอกกี่
นอนบ่ นอนว่าซั่น
นั่งอยู่นี่ก็บอกกี่นั่งเบิ่งอยู่นี่
เป็นย้อนแจงกีกันนอนทหารเนี่ยกันแล้วแหละ
เฮาน่ะลอยไปงีบประมาณสิบนาที
นอนเนี่ยนอนเนี่ย
หมอลำเลือกสมเมื่อเอาสมาชิกมานำบ่
ไอ้กันก็นอนก็
เมื่อคืนนี่ว่านักแสดงจะเป็นหลายคนอยู่
อันเอาก็เอาพอละและคนแสดงคือเนี่ย
นักแสดงน้ำช่อยเมื่อคืนนี่บ่เมื่อน้ำบ่เนาะ
บอกมาจะคนบ่
เอาเมื่อก็
มิจิลีเขายันเลี้ยงบ่กุ้มเขาเจ้าหาสิบชีวิตพอแห้งเลย
ไปฮอดเซ่ไปฮอดเซ่เขาก็ซุกลงเซ่
สุดท้ายก็จบด้วยการล้างถ้วยพี่น้องมาเฮานี่ก็สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปเก็บมาโฮม ขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ที่ซอยในงานนี้เนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ มื้อสุดท้ายและแยกย้ายเป็นปีสุดท้ายที่มีภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะ คันปีต่อไปคันรวยก็คือสิมีอีก